เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาแจกสคริปต์ ท่าทางกันนะครับ ก็คือเมนู F3 นะครับ จะเป็นของ Enjoy นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description เลยนะครับ ให้ทุกคนโหลดแล้วลากมาลงใน Resource สักไฟล์นึงก็ได้ ไฟล์ไหนก็ได้ หรือจะไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ อันนี้ผมจัดเป็นหมวดหมู่ไว้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องrun SQL นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรา ก็ มา server.cfg เลยนะครับ อย่าลืม run server.cfg ด้วยนะครับ อันนี้ผมรันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ตรงไหนนะ enjoy นี่ผม ลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะผมให้ทุกคนรันเซิร์ฟได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรออะไรทั้งนั้น แค่ลงก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยว ผมจะพาเข้าไปดูในเซิร์ฟเวอร์กัน การลงก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ต้องขอขอบคุณคนที่มาแจกสคริปต์นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูในเซิร์ฟกัน ผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนลงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค สักครู่หนึ่งนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใครที่ขี้เกียจรอก็สามารถ กรอคลิปไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอ เพราะว่ามันไม่มีอะไรหน้านี้ เพราะผมขี้เกียจตัดต่อคลิปด้วยแหละ เข้ามาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เข้ามาหน้าเซิร์ฟปุ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดตัวละครก่อน โอเค พอได้หน้าตัวละครแล้วนะครับ เมนูที่จะเปิดขึ้นก็จะเป็น F3 นะครับผม ให้เรากด F3 นะครับ มันจะขึ้นว่ารอ1นาที เอ้ย 1วินาทีนะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นมา แถบขวามือนะครับ ขึ้นท่าทางทุกท่าทางเลยนะครับ บท ส่วนข้างบนจะไว้ใช้สำหรับค้นหาชื่อท่าทางนะครับ แล้วผมจะ ขอเลือกเป็น file over file over ท่าทางจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มยกเลิกนะครับ ผมจะพิมพ์ว่า file over file นี่นะครับผม จะขึ้นหมวดหมู่มาทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลบออก ส่วนตรงนี้จะเป็นการเต้นนะครับผม อันนี้จะเป็น prop นะครับ อันนี้จะเป็นแชร์ท่าเต้นกันนะครับ เต้นกัน2คนนะครับ ก็จะมี แชร์ท่ากัน ส่วนนี้จะเป็นท่าเดินนะครับ ดูจากภาษาอังกฤษได้ ส่วนนี้จะเป็น mood mood คืออะไรอ่ะ นะ mood คืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจว่า mood คืออะไรอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ว่า mood คืออะไรอ่ะ อ่านไม่ออก โอเค เป็นการกดตัว O นะครับผม ถ้าจะต้องการใช้เมาส์นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็คือกด ปิดคืน นะครับ ส่วนการปิดเมนูก็คือ ESC นะครับ ปกติ ก็ประมาณนี้แหละครับผม สำหรับสคริปต์นี้ก็ ไลฟ์เพียงเท่านี้นะผม สคริปต์หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย